เมื่อก่อนนะครับเวลาที่เราจะใช้มือถือในการถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ที่ต้องการไฟล์แน่นๆ อย่าง ProRes เนี่ยเราก็จะต้องใช้ SSD ซึ่งส่วนมากแล้วเราก็จะใช้ SSD ทั่วๆไปในการใช้งานถูกต้องไหมครับก็จะมีปัญหาตรงหนึ่งครับเพราะว่าเราจะต้องซื้อเคสต่างๆเอามายึดติดกับตัว SSD นั้นๆพูดตามตรงนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเกะกะแล้วก็ทำงานลำบาก แต่ตอนนี้นะครับทาง SanDisk เขาออก SanDisk Creator Phone SSD ออกมาใหม่นะครับบอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆนะครับว่ามันเป็น MagSafe เพื่อนๆติดหนึบปุ๊บแบบนี้แล้วก็เสียบแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วฮะไม่มีสายอะไรละเกะละกะให้รำคาญใจอีกแล้ว และที่สำคัญติดหนึบแน่นสุดๆเขย่ายังไงก็ไม่ออกใช้งานถ่ายวิดีโอทั้งวันสบายๆสำหรับเจ้าตัว SanDisk Creator Phone SSD ตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะทำให้ iPhone ของเราเนี่ยถ่ายวิดีโอได้แบบ 4K 60 เฟรม per sec เลยนะ โอ้โห ภาพชัดมากๆ และที่สำคัญเป็นแบบ ProRes นะไฟล์แน่น สามารถเกรดสีได้แบบระดับมืออาชีพเลยครับ อย่าง cool มาพร้อมกับความจุให้เลือก1เทราไบต์ถึง2เทราไบต์โอ้โห ความจุเหลือๆ มากๆ ที่สำคัญนะครับ เบาพกพาง่ายและแข็งแรงกันน้ำกันฝุ่น IP65 ทำตกจากที่สูง 3 เมตรก็ยังเอาอยู่ฮะ ผมลอง test มาให้แล้ว ชิวๆ แล้วเวลาที่ใช้งานนะครับ สะดวกมากๆ บันทึกตรงเข้าไปในนี้ แล้วเวลาตัดต่อก็เอาอันเนี้ยเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ ตัดต่อบนนี้ไปเลยครับ Workflow ง่าย Simple แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่อะไรแต่อย่างใด ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะประหยัดเวลาให้กับเรามากๆเลยฮะ เวลา format นะครับก็ใช้ exFAT รองรับทั้ง Windows แล้วก็ Android Mac OS สำหรับมือถือนะครับก็รองรับ iPhone 16 Pro 16 Pro Max แล้วก็ iPhone รุ่นใหม่ๆ ขึ้นไปหลังจากนี้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ใครที่ซื้อตอนนี้นะครับได้สิทธิ์ Adobe Creative Cloud ไปเต็มๆ 1 เดือนเลยนะ ได้ทดลองใช้สำหรับวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะครับให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SanDisk แล้วก็เสียบตัว SSD ตัวนี้เข้าไปแค่นั้นเองก็สามารถได้ใช้งาน ProRes แล้วก็บันทึกตรงเข้าไปในตัว SSD ตัวนี้ได้เลยถ้าหากใครนะครับต้องการอัปเกรด Workflow ให้ดีให้เร็วเพิ่มมากขึ้นประหยัดเวลาเพิ่มมากขึ้นต้องจัดแล้วครับสำหรับ